โดนยิงในละครแล้วเลือดออกเขาทำกันยังไง ถามกันเข้ามาเยอะมากคำถามนี้มาอีกแล้วค่ะในช่วงล้วงความลับกองถ่ายวันนี้พิมจะเอาคำตอบมาให้ทุกคนค่ะ ถ้าใครได้ดูคลิปก่อนหน้านี้ของพิมก็น่าจะคุ้นกับตัวเอฟเฟกต์อันนี้ที่เอาไว้ติดซ่อนข้างในของเพื่อจะให้ของกระจายนะคะพอกดสวิตช์จากรีโมทแล้วมันก็จะปุ้งออกมาเป็นแบบนี้เลยค่ะ อันนั้นเป็นในส่วนของสิ่งของนะคะแล้วถ้าเป็นคนล่ะเขาติดที่ไหน ในฉากโดนยิงตรงไหนก็ติดตรงนั้นเลยจ้าติดเอฟเฟกต์ไปที่ตัวไปเลย ในฉากพิมโดนยิงที่พุงนะคะ ก็จะติดเอฟเฟกต์ไปที่พุงเลยค่ะ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ตัวจุดระเบิด
อันนี้จะ
มาในส่วนของพระเอกของเราค่ะ ในฉากพี่พุทธจะโดนยิงที่แขนนะคะ ก็ต้องติดเอฟเฟกต์ไว้ที่แขน
ต่อไปพี่โดนตรงนี้
โอ้ยไปกันใหญ่แล้ว เอาไปถ่ายละครกันดีกว่า หลังจากซ้อมอะไรไปเรียบร้อยแล้วก็ถึงตาเอาจริงแล้วนะคะ ฉากนี้พิมจะโดนมิวยิงค่ะ พอคิวพร้อมแล้วเนี่ยทีมงานเขาก็จะกดสวิตช์ค่ะ นี่แล้วเอฟเฟกต์ก็จะกระจายแบบนี้เลยค่ะ น่ากลัวไหม ฉากนี้ก็เป็นครั้งแรกของพิมเหมือนกันค่ะที่ติดเอฟเฟกต์แบบนี้บอกเลยว่ากลัวมากๆ เสียงมันดังมากๆเลยนะคะ แล้วมันก็แอบแบบว่ามันจึ๊กๆเล็กๆตรงท้องด้วย แต่เป็นนักแสดงต้องทำได้ทุกอย่างค่ะ มีสปิริตแล้วก็เล่นต่อ ถ่ายเสร็จแล้วนะคะ จะพามาดูใกล้ๆ เห็นไหมว่าเสื้อผ้ามันขาดจริงๆด้วยเหมือนโดนยิงจริง ๆ เลยค่ะ มาค่ะจะถึงตาพระเอกบ้าง
วันนั้นของเดือน
พอพี่พุทธโดนยิงเสร็จแล้วนะคะ เสื้อที่แขนก็ขาดเหมือนกันค่ะที่ถามว่าเลือดมาจากไหนนะคะ
ขาดไหมครับพี่
เขาจะซ่อนถุงเลือดไว้รวมกับเอฟเฟกต์เลยค่ะ เวลาที่เอฟเฟกต์มันแตกเนี่ยถุงเลือดก็จะแตกรวมไปด้วย ไหนรสชาติมันเป็นยังไงคะ
แดงผสมกาแฟครับ
อ่ะรู้กันแล้วนะ